มาพี่น้อง มาเบิ่งได้อีหยัง ไปนำหาบักหุ่งไปร้านนั้นบ่มีก็เลยไป Paris store พี่น้องนี่ มาเดินปารีส13มีบักหุ่งซื้อจังสี่ Paris store ได้บักหุ่งสามหน่วย เออโลละ24ยูโรผักอันนี้แหมผักแขวเลื่อยพี่น้อง แล้วมาอีพ่อ
Tu peux le chercher un bubble tea si tu veux.
Merci พ่อ
<laughs>
Non, c'est bon, j'ai déjà mangé des gâteaux.
Ah d'accord. C'est en face, donc c'est pas loin, hein.
Tu veux aller chercher นี่น้อย
Non, c'est bon, j'ai déjà.
แม่ไปนำคันสิไป เอาบ่
Oui, si tu veux.
Mhm.
<laughs> แม่สิพาไป เออ
Tu vas toute seule là d'habitude.
กับแม่
Maman elle vient, donc.
โอ้
Ah, tu vas toi aussi au bubble tea?
ไว้
Ah bon, si maman y va, ça va alors.
สามหน่วย สามหน่วยบักหุ่งพี่น้องสามหน่วย
Moi je viens avec vous alors, si tu veux la bubble tea.
<laughs> Tu veux un bubble tea?
Non, pas bubble tea moi.
สามหน่วย10ยูโร 9 euros 10 euros พอไป
3,50 € le kilo, hein.
9ยูโร42พี่น้องบักหุ่ง350ตีไป350บาทนี่สามหน่วย350บาทบักหุ่ง
Mmh.
สิหอบขึ้นรถไฟ ได้วุ้นเส้น ได้วุ้นเส้นตามังกร วุ้นเส้นตามังกร Merci พ่อเอ้ยผักแพรว coriandre vietnamien ผักแพรวเอาไปปลูกหากำลังสิออก Il y a racine chéri on peut tremper dans l'eau.
Mhm. D'accord, d'accord.
เอาไปปลูก อธิบายให้คุณสาฟัง ได้ชาวเกาะใช่ไหมเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วง มื้อแลงให้ลูก ชาวเกาะกะทิชาวเกาะพี่น้องผู้ชาวอีปิงเนาะเป็นอีปิง โอ้ยได้มาม่าตรงแม่ซื้อมาม่าให้อีหล่ะเออสามห่อรสต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง อันนี้ได้มาให้เมลานีรสบาร์บีคิว เมลานี เมลานี มาเบิ่งอันนี้แม่เอาอันนี้มาให้ปลาแผ่นเมลานีมัก เทนจังพะนะอันนี้แป้งสุปแป้งทอดไว้ไปทอดไก่ให้ลูกชายลูกชายสิมายามนี่เทนจังแม่ได้ นี่ เออ
C'est bien, c'est pas spicy, ça.
บ่ spicy ลูก
<laughs>
<laughs> มาม่าเลียว <laughs> เดแซ่ spicy เอารสบ่เผ็ดแม่นะนี่ถามเอาตายิ้ม นี่แหละพี่น้อง ชอบได้ อันนี้ได้อีหยังโอ้ยได้ผักชีจีน แล้วก็ผ้าขี้ริ้วว่าบ่ผ้าขี้ริ้วอีที่ผ้าขี้ริ้วบ่มีผ้าขี้ริ้วอยู่ Paris store ผ้าขี้ริ้ว นี่ผ้าขี้ริ้วสองแพ็ค เอาไปฝากที่แบกไปฝากหมู่พร้อม ได้ผ้าขี้ริ้วเบิ่งนี่พี่น้องนี่นะมีอันกระเพาะหมู นี่กระเพาะหมูก็ขายเด้ ขายชุดเนี้ยโอ้ยได้หมักสตอเท่าไหร่คือหมักสตอแม่เบิ่งหมักสตอลืมเบิ่งราคาสงสัย5 ยูโรนี่5 ยูโร Je sais pas regarder ce prix là, il a pas marqué, j'ai pas fait attention.
Ah, c'est l'étiquette, je peux te dire.
L'étiquette ไว้ได้อันนี้พร้อมนี่พอ <laughs> มึงได้อันนี้พร้อมนี่ผ้าขี้ริ้วพี่น้องไปฝากหมู่ผู้ละกับ ที่แบกขึ้นรถไฟเด้แบกไปแบกมาแหละโอ้ดีเดี๋ยวบักม่วงพร้อมนี่บักม่วงมะม่วงมะม่วงสองหน่วยจะเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วง ผักชีจีน ได้อันนี้ได้ใส่ 14 ยูโร 90ใส่หมูสิมาเฮ็ดไส้กรอก นี่14 ยูโร 14 ยูโร 90พี่น้อง อันนี้คือว่าใส่ได้ใส่มาเกลือมาเฮ็ดไส้กรอก นี่ล่ะ แนวได้พี่น้องจ๋าอันนี้มาให้ลูกสาว ลูกสาวหมอ ขอบคุณทุกกำลังใจมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่งนี่ได้ของแซ่บแล้วสิเมียบ้าน ก็เลยซื้อของแบกไปบัดนี้ขี่รถไฟไปประมาณฮอดบ้าน une heure 30 ต่อใช่ไหม
De quoi?
Aller chez nous.
Oui, 1h30, ouais.
เออชั่วโมงครึ่งพี่น้อง แบกมีขึ้นรถไฟเมียบ้านอย่าแนวใดดีใจได้ผ้าขี้ริ้วนะจ้าเจนเอ้ยได้ผ้าขี้ริ้วเจนเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจจ้า